ครับก็อยู่ที่สิริพงษ์ครับ มาดูรถครับ เป็นการตัดสินใจ รอบสุดท้าย เป็น105นะฮะตัวเอ ปากที่ นะครับ2 เมตร 76นะฮะ ก็เกือบ3 เมตรครับเกือบเท่ารถใหญ่ ถ้ารถใหญ่ก็ประมาณนี้3 เมตรครับเพิ่มอีกประมาณ30 เซนก็ประมาณ1ไม้บรรทัดครับ ก็ถือว่าใหญ่นะฮะ นี่คือ การปรับตั้ง ผมก็ยังดูไม่เข้าใจนะครับ ภาพโดยรวมก็รถใหม่นะครับ ช่วงล่างก็เนี่ยครับ แน่นเลย แต่ตัวนี้จะ อ๋อเป็นแบบนี้ครับน็อต2ตัว เสียวอยู่นะเนี่ย ลืมดูนะ อยู่ไหม <laughs> เสียต้องดูตัวนี้นะต้องดูตัวนี้เป็นพิเศษเหมือนกันนะผมว่านะ หมื่นนะครับ ใหญ่ครับสอง นี่ท่อครับ ท่อไอเสียครับไม่ใช่ท่ออะไร ถังน้ำมันครับ ที่วางถังน้ำมัน105ไม่ชัดครับกล่องเป็น ด้านบนครับ พิเศษก็เป็นตู้เอครับ แต่มันจะลำบากถ้ามันติดคอครับ ที่คลายคอมันน่าจะอยู่ข้างในนะเสียดายนะ อยู่ข้างในอันนี้ข้างนอก น่าเสียดาย ตัวนี้บอกว่าเป็นสวิตช์พัดลม ตัวนู้นเนี่ย เสียดายตัวนู้นครับ น่าจะแปลงมาไว้ข้างในได้ สวยงามครับสวยงาม ใส่ฟิล์มนิดนึง เป๊ะเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ